ผมเจอเศษทองคำในกองขยะมือสองจากญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โกดังของมือสองจากญี่ปุ่นในจังหวัดสุราษฎร์ที่นี่คือแหล่งรวมของแปลกๆจากแดนอาทิตย์อุทัยถูกส่งตรงมาให้เราได้คุ้ยหากันบรรยากาศที่นี่ดูแตกต่างจากที่อื่นของที่นี่ดูเก่าแก่และน่าค้นหามากผมรู้สึกว่า
ที่ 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 มัน ของ ผม จะได้เจอสมบัติชิ้นงามที่นี่
ความรู้สึกของการท้าทายในการล่าสมบัติ
เริ่มขึ้นแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆผมก็ได้เจอกับสิ่งนี้หูโบราณสีทองหนึ่งคู่จากสีและน้ำหนักแล้วความเป็นไปได้ที่จะเป็นทองคำจริงชิ้นนี้แค่
ในกองเครื่องประดับเก่า ต่าง ดูจาก มี ชิ้น
ยี่สิบ บาท ผมจะลองเก็บกลับไปตรวจดูและในวินาทีนั้นเองผมก็เจออีกชิ้นครับมันคือเศษทองคำจากสีและน้ำหนักแล้วผมคิดว่ามันคือเศษทองจริงๆแน่นอน
และ ผม มัน ดู ผม
ขอซื้อเจ้าของร้านมาในราคา
มา
สิบ บาทจะลองเก็บกลับไปตรวจดูนี้เราได้ของที่น่าสงสัยมาถึง
เรา วันนี้
สองชิ้นเลยครับ ต่างหูทองคำหนึ่งคู่เศษทองคำหนึ่งชิ้นจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่า
เสร็จ มัน
ความสงสัยนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ได้เตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับ
ผม
เครื่องนี้จะใช้การนำไฟฟ้าในการตรวจเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยครับหูโบราณสีทองคู่นี้จะเป็นทองคำแท้ตามที่ตาเห็นหรือไม่คนมาลุ้นไปด้วยกันครับโอ้โห
มา ต่าง มัน ทุก โอ้
ผลปรากฏว่านี่ไม่ใช่ทองนะครับ แอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีความหวังของหมู่บ้านอยู่ มาต่อกันชิ้นที่สองครับ เศษทองคำชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นนี้มันจะเป็นทองคำแท้หรือไม่
มัน
มาช่วยลุ้นไปพร้อมกันครับโอ้โห
โอ้
ผลปรากฏว่านี่ก็ไม่ใช่ทองคำนะครับแทบหงายหลังอีกแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรครับ
ครับ แต่
นี่แหละคือเสน่ห์ของการค้นหาสมบัติ แม้สมบัติที่เราเจอยังไม่ใช่ทองคำแท้ๆ แต่การค้นหาในกองขยะแบบนี้ยังคงท้าทายและตื่นเต้นเสมอยังเหลืออีกหนึ่งโกดังลับในจังหวัดสุราษฎร์ติดตามและรอเจอกันคลิปหน้าเลยครับ
นี้ ครับ กด